เรื่องนี้คุณเกือบเสียชีวิตระหว่างการถ่ายทำจากการเป็น heat stroke
เกือบตายเลยดีกว่าวันนั้นเราไปถ่ายที่สุพรรณกัน
ครับ
เป็นคิวเขาเรียกว่าอะไรคิวสุดท้ายแล้ว
เกือบสุดท้าย
ก็เกือบสุดท้ายแล้วแต่ต้องการจะปิดโลที่นั่น
ครับ
แล้วบวกกับเป็นช่วงหน้าร้อนที่อากาศอยู่ประมาณสี่สิบสามองศาแล้วก็บูทุกวันบูสามวันติดติดกันสามวันกับเพชรแล้วก็เข้าซีนกับทุกๆคนเลยซีนใหญ่ๆทุกคนผมต้องโหสลับร่างแปลง
อู้ ครับ
มันต้องขึ้นขึ้นสลิงด้วย
ร่าง ขึ้นสลิงด้วย
อ่าแล้วเป็นไงอาการมันเป็นยังไง
ขึ้นสลิงกลางแจ้งวันแรกยังไม่เท่าไหร่วันสองก็ยังเริ่มละเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตะคริวขึ้น
อ่ามันมันเริ่มเริ่มอาการมันเริ่มแสดง
ขึ้นแบบ เริ่มเริ่มอาการเริ่มออกมาแล้วตะคริวขึ้นหนาวยังไม่หนาวแต่ว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยแล้วร้อนมากๆเริ่มเพลีย
ครับ
เริ่มหานู่นหานี่กินแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่พอวันที่สามเอาวะกลับไปนอนที่โรงแรม
ครับ
วันสุดท้ายแล้วเว้ยมันสุดท้ายแล้วจะปิดโลแล้วอยากปิดเหลือเกินไม่อยากอยู่แล้วที่เนี่ยร้อน
มันต้องทำให้ได้ ปิดโลคือหมายถึงว่ามันจะแบบเราจะได้ปิด location นี้ไม่ต้องมา location
ไม่ต้องมาที่
ไม่ต้องมาอีกแล้ว
นี้อีก
นี่อีกแล้วเพราะบวก
ใช่ค่ะ
ที่ไม่อยากมาที่นี่เพราะว่าเราอยู่กันแบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยพี่
ใช่
<laughs> เหงา
คือพูดว่าสุพรรณบุรีทุกคนคิดว่าเอ้ยมันใกล้แต่จริงๆมันคือขอบสุพรรณบุรีค่ะคือมันไกลมาก
อ่าแล้วมันจะมีบางจุดที่สัญญาณมือถือมันไปไม่ถึงมันอับสัญญาณ
อันนี้ไม่ถึงเลยพี่คือเราต้องเดินทางไปสิบกิโลเพื่อเข้าไปในจุดจุดนั้นเขาเรียก่ว่าแอ่ง
ๆไม่ถึงเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณใช
ครับ
กระทะ
ใช่ใช่
โอ
มันเป็นแอ่งกระทะ
้ยิ่งเป็น
มันกระทะใช่
ด้วย
แอ่งยิ่งไม่มีสัญญาณอยู่แล้ว
แล้วมันเป็นเหมือนแบบแดดมันลงมาเนี่ยเป็นแอ่งกระทะอย่างเงี้ยคือร้อนมากๆร้อนแบบร้อนจริงๆพอวันที่สามเนี่ยเราบู๊กับเพชรก่อนตอนเช้ามีทั้งไฟจริงๆด้วยมันก็ร้อนด้วยแล้วเสร็จแล้วผมต้องไปขึ้นสลิงกลางแจ้งเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้ว
ครับ อ่า อ่าฮะ ครับ
อากาศสี่สิบสามองศาเหงื่อแตกตัวเย็นเจี๊ยบ
หนูไปจับเขาแล้วตัวเขาเย็น
เหงื่อแตกแต่ตัวเย็น
ตัวเย็นแบบเย็นมากๆปากซีดเริ่มแบบจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกจนตอนหลังแบบเริ่มจะเป็นลมขอผ้าห่มสี่สิบสามองศาผมยืนนั่งห่มผ้าอยู่
ใช่ตัวเขาเย็นแบบหนูแบบตกใจมากแล้วหน้าเขาซีดปากก็ซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ แต่ขอผ้าห่มใช่
สี่สิบสามองศาแต่ขอผ้าห่มเพิ่ม
ขอผ้าห่มไม่ไหวไม่ไหวยืนหนาวแบบหนาวจริงๆพอมองย้อนกลับไปนี่แบบผมมองฟ้าเลยวันนั้นอะกูทำอะไรอยู่วะที่เนี่ย
<laughs> เออ
จริงๆผมมาทำอะไรอยู่
กูจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่หรือเปล่า
กูจะเอาชีวิตมาทิ้งทำไมวะคือแบบแล้วไปไปนั่งอยู่คืออ้วกอ้วกด้วยเดินไปอ้วกแล้วก็หนาวกินน้ำแดงพยายามแบบพยายามพยายามคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรอ่ะเพื่อเพื่อมันเป็นส่วนรวมด้วยเราอยากปิดที่นี่เราไม่อยากมีปัญหาเราอยากทำให้มันเสร็จและทำออกมาด้วยดีอะไรเงี้ยเราก็สะกดจิตตัวเองกูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรก
ครับ อ่า ฮะ ฮะ ผมต้องทำไมู่ได้
อนันตชัยกูแข็งแรงกูแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
คุณคิดว่าเราคืออนันตชัยเราแข็งแรงเราแข็งแรง
ใช่เราแข็งแรงเราแข็งแรงแต่คือร่างกายคือห้าสี่สามสองผมขึ้นไปถ่ายคัดปุ๊บผมนอนห้าสี่สามสองขึ้นมาถ่ายใหม่ห้าสี่สามคัดนอนอย่างนี้เลยพี่ตลอดเวลาต้อง
ล้มลุกล้มลุกอยู่อย่างเงี้ย
ล้มลุกตลอดคือมันร้อนมากจริงๆร้อนมากๆ
คุณคุณไม่คิดจะบอกเขาเหรอผมไม่ไหวผมไม่ไหว
บอกแล้วครับ
<laughs>
ก็พี่สายเขาก็นึกว่าไม่ไหวก็คือไม่ไหวก็ปกติก็ร้อนปกติเขาก็ใช่เขาก็แค่ไม่รู้ว่า
ก็ก็น้องก็แค่เหนื่อยแหละ จังหวะน้องคิดนี่ไงเขาทุ่มเทมาเลยได้เอาอีกตีเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่แต่ว่าทุกคนก็ช่วยเหลือกันหมายถึงว่าทุกคนก็เหมือนแบบเอาน้ำเอาอะไรมาให้เอายาดมมาให้คอยแบบว่า
ก็คือ อ่าใช่
กินกินอยู่ในเหตุการณ์เป็น
อยู่อยู่
อยู่อยู่ทุก
ไงเห็นเห็น
ค่ะก็
คนอยู่
อาการไหมหนักไหม
เห็นค่ะกินอยู่ทั้งสามวันเลยแต่กินแบบเป็นผู้หญิงสวยๆไงไม่ต้องทำอะไรมากกินแค่นั่งทากันแดดไปเรื่อย
อ่ะไม่ต้องสู้
จนหน้าลอย
<laughs> ทากันแดดรอเขาเขาสู้กัน
ก็คือ
เพราะว่าเขาสู้กันใช่
ใช่สามวันน่ะน้ำหนักผมลงไปห้าโล
ซึ่งปกติก็ผอมอยู่แล้ว
แล้วก็แบบตัวเปลี่ยนสีเลย
นี่คุณสามารถไปเปิดคอร์สเป็นคอร์สลดน้ำหนักได้เลยนะ
แต่แรกแรกมากับชีวิตเลยนะพี่คือตอนแรกเราก็ยังไม่รู้หรอกมันคือ heat stroke แต่พอเรากลับมาบ้านเราได้ดูข่าวเขาก็บอก
ครับ ครับ
list ว่าคนเป็น heat stroke อาการเป็นยังไงคือกลับมานั่งดู
อาการของคนที่เป็น heat stroke ที่ก่อนจะเสียชีวิตมันจะเป็นยังไง
โหแบบช็อก
ก็คือจะอ้วก
จะอ้วกหนาว
หนาว
ตัวสั่นครบอาการแบบหืมดีที่ไม่ตาย
ครบครบแล้ว ไปพีคสุดถึงอาการไหนที่เรารู้สึกว่า
ผมมองไม่เห็นนะผมเล่นกับพี่กินขนาดเนี้ย
อ้าว มันมีซีนใช่
ฮะ
ผมมองพี่กินไม่เห็นเบลอแบบเบลอไปเลยเหมือนคนสายตาสั้น
ตาเบลอเขาบอกใช่เบลอ
ก็คือมองไม่ชัดไปเลยแต่ก็ต้องเล่นไป
มองไม่ชัดเลย ก็เล่นก็สะกดจิตตัวเองคือเราหลังจากที่มันไม่ไหวแล้วใช่ไหมพี่ผ่านอากาศร้อนแล้วมันบวกกับแดดไปแล้ว
ครับ
เริ่มหนาว
เออ
อากาศมันเริ่มแบบเปลี่ยน
เออ
เราแล้วมา brush up ใหม่แต่งตัวใหม่ทำให้ทุกอย่างมันแบบเหมือนแบบเพิ่งมาที่นี่ เหมือนเพิ่งเกิดใหม่โดยที่แบบไม่ได้ผ่านอากาศร้อนอะไรมาเลยยิ่งต้องสะกดจิตตัวเองว่า
เออ
กูไม่เป็นไร กูแข็งแกร่งกูแข็งแกร่งกูต้องทำให้ได้อะไรสะกดจิตตัวเองตลอด
เออ คุ้มไหม
ถ้าถามว่าคุ้มไหมพอมองย้อนกลับไป จากตอนนี้ผมว่าคุ้มกับสิ่งที่ผมทำไปครับคือวันนั้นเราไม่รู้หรอกแต่พอเราเราคุยกันตลอดว่าเราเหนื่อยวันนี้นะวันนี้เราเหนื่อยมากๆเราทุ่มเทกันไม่ไหวจริงๆ
แล้ววันนั้นมันบอกไม่ไหวอ่ะใจมันบอกไม่ไหวทำทำไมอะไรเงี้ย
ใช่แต่พอวันที่ละครเราออนเราได้ผลลัพธ์ดีๆเราได้คนได้ชอบกับสิ่งที่เรานำเสนอไปกับการแสดงของพวกเราทุกคนกับงานที่พวกเราทุ่มเทไปอย่างเงี้ย มันคุ้มกับคำว่าหายเหนื่อยจริงๆครับพอดูแล้วมันหายเหนื่อยจริงๆขอบคุณ
มันเป็นงานที่เรียกว่าแลกด้วยชีวิตจริงๆ
เกลือวันเดอร์